โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม LIGHTSTRONG อีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น skill combo ค่อนข้างโกงเลยนะครับที่วันนี้เราจะนำมาแจกกันนะครับก็มีตั้งค่าด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่ขอนเข้ามานะครับว่าพี่แจกตั้งค่าสำหรับสายดัน rank สายไต่ rank สายโซโล่หน่อยแล้วก็มี combo skill อะไรไหมที่จะทำให้เราเล่นเก่งขึ้นนะครับวันนี้ก็นำมาทำคลิปนี้ให้ดูนะครับผมอันดับแรกนะครับผมจะมาแนะนำ skill กันก่อนนะครับ skill combo เนี่ยผมใช้เป็นโจตานะครับ skill ของโจตาเนี่ยก็จะสามารถที่จะยิงไปด้วยแล้วก็ได้รับเลือดไปด้วยนะครับแล้วก็ skill ที่2นะครับเป็น skill ของจัสตินบีเบอร์นะครับผมก็จะช่วยรับ damage จากศัตรูนะครับทำให้เราเนี่ยถึกมากขึ้นนะครับแล้วก็ skill ที่3นะครับเป็น skill ของ โซเนียนะครับใช้โกงความตายได้นะครับผมมา ปึ๊บ เห็นเมื่อกี้ไหมครับผมเรียบร้อยครับก็ skill กดใช้เนี่ยเป็นโฮเมอร์นะครับผมก็คือการใช้โดรนเข้า stun ศัตรูแล้วก็ทำ damage นะครับจะช่วยให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงนะครับซึ่งเหมาะมากๆสำหรับการวิ่งเข้าชาร์จนะครับผม ลองเอา combo นี้ไปใช้กันดูนะครับบอกเลยว่าโกงมากๆเลยนะครับผมทุกคนเบื่อกันไหมครับรหัสตัวเองที่ชุดน้อย skin ปืนน้อยยิงไม่คมสู้ตี้อื่นก็ไม่ได้ผมแนะนำเพจนี้เลยครับเพจรีช็อปซื้อขายรหัส FreeFire มีรหัส FreeFire จำหน่ายจำนวนมากคุ้มกว่าเติมเองทุก ID อย่างแน่นอนครับและยังมีบริการรับซื้อรหัส FreeFire จำนวนมากตั้งแต่งบ100 บาทจนถึง 100,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ร้อนเงินเลิกเล่นรีบใช้ตังค์ทักเพจหรือเฟซแอดมินลีมาขายได้เลยครับปลอดภัยแน่นอนครับแอดมินกลุ่มซื้อขายรหัส FreeFire หลักแสนมากกว่า 10 กลุ่มและสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง LIGHTSTRONG นะครับผมรับไปเลยโปรโมชั่นพิเศษลด 99 บาททุก ID เลยนะครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียวใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปและใต้คอมเมนต์นะครับไปจัดกันเลยครับรออะไรครับ let's go ส่วนตั้งค่านะครับผมจะขึ้นมาให้หน้าจอเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมก็ นำไปตั้งค่ากันได้เลยนะครับก็เป็นตั้งค่าที่ไม่ได้เน้นหัวนะครับส่วนมากสายดันเล็กเนี่ยเขาจะเล่นแบบอัดตัวเชิงตึงกันซะส่วนใหญ่แต่ว่าก็จะมีลั่นหัวบ้างเป็นบางจังหวะนะครับผมโอเคมาครับมาดูว่าวันนี้เราจะได้ที่1หรือเปล่านะครับผม สำหรับ combo skill วันนี้ที่เรานำมาแจกกันนะครับลองไปเล่นดูนะครับ สำหรับ skill ของโฮเมอร์นะครับบอกเลยว่าโกงมากๆเลยนะครับผมก็อีกหนึ่งอย่างนะครับใครที่ชอบเอานกลงเนี่ยผมก็ไม่แนะนำแล้วนะครับเฮ้ยเรียบร้อยตัวเดิมก็คือนกเนี่ยเขาได้ทำการปรับเปลี่ยน skill ใหม่แล้วนะครับปกตินกจะลงเร็วลงไกลใช่ไหมแต่นี่คือไม่ใช่แล้วนะครับก็คือจะลบการล็อกเป้าของศัตรูเวลาที่เราลงช้ากว่าศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับผมสมมติว่ามีคนลงก่อนเรานะครับเขาจะยิงเรากลางอากาศเนี่ยก็จะช่วยลบสถานะตรงนั้นออกไปนะครับก็ไม่ได้ลงเร็วลงไกลเหมือนเดิมแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนกก็ผมมองว่าไม่น่าจะมีประโยชน์นะ ก็ผมแนะนำให้เอาเป็น skill ของล็อกคูณมานะครับผมเฮ้ยเจอตัว แบบนึงครับ มาครับผม ตั้ง ice wall เฮ้ยเปิดช่องอย่างนี้ก็ ด้านหลังเรา อ่ะจริงด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ช่วย เฮ้ยจริงๆแล้วเรายิงได้นะคนนะ นี่ไง โอ้โหยิงแต่แรกก็แล้ว โอเคครับอยู่ต้นไม้อีกหนึ่งตัวเห็นแล้วเปล่าเนี่ย เรียบร้อยครับผมโอเคจัดไป4 kill ครับเมื่อกี้ถึงไหนแล้วก็ถึง skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับเอาเป็นล็อกคูณมานะครับล็อกคูณจะช่วยลด cooldown ของ skill กดใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาล็อกคูณมาเนี่ยนะครับเราจะกดใช้ skill ได้เร็วมากขึ้นนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันจะมีประโยชน์นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นสายดัน rank ก็จะชอบเอานกมาแต่ว่านกก็น่าจะไม่มีประโยชน์แล้วนะครับผมมา ตอนนี้นะครับผมเจออีกหนึ่งตัวเรียบร้อยครับผม5 kill มาดูว่าเราจะได้ที่1หรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมกับ combo ที่เราเอามาแจกในวันนี้บอกเลยว่าโกงมากๆนะครับเราไปปรับประยุกต์ใช้กันดูนะครับรับรองว่าโกงแน่นอนถ้าใครเล่นเป็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มของแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้คนเหลือ27คนนะครับถือว่ายังเยอะอยู่นะช่วงนี้นะครับกิจกรรม FreeFire เนี่ยกลับมาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะของ rare ๆเนี่ยกลับมาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น skin ปืนอัพเวล AK มังกร ซองเขียวมังกรนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้เติมก็ไปจัดได้เฮ้ยโอ้โหจ้าเอเลย นี่ระเบิดบึ้มนี่แถมให้1ดอกนะครับผม ก็ไปจัดกันได้นะครับผมก็มีเวลาอยู่ประมาณไม่ใช่ประมาณสิ1เดือนเต็มเลยนะครับจนถึงวันที่30ของเดือนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมอยู่ยาวๆครับใครที่อยากจะมี ปืนอัพเวลติด ID ไว้ประดับ ID ไว้นะครับผมโอเคพูดเพลินครับตอนนี้จัดไป7 kill แล้วนะทุกคนโอเคมาวันนี้เราจะเอาที่1ให้ได้นะทุกคนตอนนี้คนเหลืออยู่23เฮ้ยถือว่าเยอะอยู่อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือหมัดไฟนะครับหมัดไฟผมอาจจะยังไม่ได้สุ่มให้ดูนะเพราะว่าเอาจริงผมก็ยังไม่อยากได้นะครับสำหรับหมัดไฟนะผมว่าหมัดที่ผมใส่อยู่ตอนนี้มันดูสวยกว่านะสำหรับผมนะบางคนอาจจะชอบนะครับผมก็เลยยังไม่สุ่มแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับผมเราจะมีกิจกรรมแจกของนะครับเฮ้ยแป๊บนึงผมเจอคนว่ะแป๊บนึงนะครับ น่าจะอยู่ทางนี้จ้าเอ๋อ้าวยืนนิ่งยืน เจ็บหนักครับเมื่อกี้เจ็บหนัก อีกนัดเดียวเรียบร้อยครับผมมา8 kill motherfucker ก็เราจะมีกิจกรรมแจกเพชร FreeFire กันนะครับทั้งหมดเนี่ย 18,000 เพชรนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมแจกเพื่อฉลอง 20,000 Subscriber นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้ของแจกหรือว่าอยากจะได้เพชรก็ช่วยกดติดตามให้ถึง 20,000 sub ไว้นะครับผมก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเราจะทำเป็นเกมกันนะครับให้ทุกคนก็มาเล่นร่วมกันนะครับก็มีทั้งหมด3รางวัลนะครับก็คือแบ่งออกเป็น3รางวัลนะครับเดี๋ยวกิจกรรมจะเป็นยังไงหรือกติกาจะเป็นยังไงก็รอติดตาม 20,000 sub เมื่อไหร่ก็เจอกันครับผมโอเคตอนนี้นะครับผมก็คนเหลือ21เฮ้ยอุ้ยคนมันลดช้าจังวะโอ้โหน่าจะตึงนะครับผมบอกเลยอีกหนึ่งอย่างนะมีน้องๆชอบถามเข้ามาเยอะมากว่าพี่ใช้ปุ่มเท่าไหร่นะครับผมปุ่มผมใช้อยู่ที่60นะ60นะครับลองไปปรับกันได้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือ DPI นะครับ DPI ผมจะปรับอยู่ เรื่อยๆนะครับมันไม่ตายตัวนะครับบางทีก็600 800 700แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะปรับนะครับแต่ว่าถ้าแนะนำก็ประมาณ680จะดีที่สุดนะครับผมสำหรับ DPI นะมือถือที่ใช้ในการเล่นนะครับผมน้องๆหลายคนชอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับคือผมใช้ในการเล่นก็คือมันไม่ได้ตายตัวเหมือนกันนะผมก็คือบางครั้งผมก็ใช้อีกเครื่องหนึ่งบางครั้งผมก็ใช้อีกเครื่องหนึ่งนะครับผมและเครื่องที่ผมใช้เล่นอยู่คลิปนี้ก็คือเป็นRealme นะครับ X7 Pro 5G นะครับเป็นมือถือที่เมื่อก่อนเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ 15,000 กว่าๆนะแต่ตอนนี้เราหาซื้อได้ในราคา 7-8 พันนะครับผม ก็เราไปหาซื้อกันได้นะครับผมสำหรับการอัปเดต patch ใหม่ของ FreeFire นะครับก็จะมีให้เราเลือกซื้อเป็นเขาเรียกว่าเป็น skill เสริมนะครับก็คือเหมือนเราเล่น 4-4 มันจะมีให้ใช้ทั้งหมดเนี่ย2 skill ร่วมกันได้นะครับก็คือมันจะเป็น skill เสริมนะครับอีกหนึ่ง skill ของอีกหนึ่งตัวละครเราสามารถที่จะเลือกมาซื้อใช้ได้นะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ ผมซื้อเป็น skill ของโปรโนมานะครับผมก็จะเป็นทั้งหมด2 skill ที่เรามีนะครับผมก็ใช้ได้1ครั้งต่อการซื้อครั้งเดียวนะครับผมโอเคผมว่ามันแปลกๆยังไงไม่รู้นะผมว่ามันน่าจะมีคนมาแหละรอของแป๊บหนึ่งตอนนี้นะครับผมก็คนเหลืออยู่ที่13เฮ้ย13แล้วเหรอ เมื่อกี้ยัง20อุ้ย ว่าแล้วมันต้องมีตัวครับอยู่ด้านบนเอ้ยมาแล้ว เดี๋ยวเอาขีปนาวุธไปกิน ปึ้ม ไงครับบึ้ม แตกไหมเฮ้ย เก็บสิครับโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้ปืนล็อกตัวแต่ทำไมยิงไม่โดนวะมีระเบิดมาระเบิดมาทุกคน นี่ไงโอ้โหเกือบไม่ทันเกือบตั้งไอ้บอลไม่ทันเมื่อกี้มาดิวิ่งมาแล้วครับจังหวะนี้เราได้เกาะ4พอดีครับ เปิดโฮเมอร์จังหวะนี้ครับรอครับโฮเมอร์เข้าสกัด เราโดนมาทุกคนแป๊บหนึ่งนะ เราอยู่ต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย damage ที่เราได้รับแน่นอนว่าจะแรงกว่าคนที่อยู่สูงนะครับ ปึ้งปึ้งเอาดิ มาดิครับ มาไม่ปั๊มเลือดบอกเลย ปั๊มหน่อยแล้วกันกลัวตายเหมือนกันนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหปั๊มไม่ทันมาโอ้ใจร้อนว่ะโอ้โหให้ผมปั๊มเลือดก่อนสิครับมาละทีนี้ซ่อมเกาะไปหนึ่งทีเฮ้ยมันไม่ขึ้นมาวะเอ้ยรู้สึกว่ามันจะขึ้นมาจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยติดติดติดวิ่งครับจังหวะนี้ มันขึ้นมาละ ดักครับตอนนี้โอ้โหไอ้วอลมีหนึ่งลูกชิบหายแล้วไงแต่เรามีซองควงนี่หว่าเราจะกลัวอะไรวะขึ้นมาไหมไม่โผล่ครับไม่ยอมโผล่ เสียวหลังมากนะตอนนี้ผมจะยังไม่ใช้ไอ้วอลนะเพราะว่าเราประหยัดไว้ก่อนนะครับมาสองลูกแล้ว เฮ้ยโผล่มาแล้ว อยู่ด้านบนโผล่มาดิ จังหวะนี้ครับสับปืนแล้วเรียบร้อยครับผม
Wow.
มาครับตอนนี้คนเหลือ6คนสุดท้ายครับเราจัดไป9 kill เอาสัก10 kill แล้วกันวันนี้มาดูได้หรือเปล่าโอเคครับวิ่งเข้าวงเลยจังหวะนี้ครับไม่น่าจะมีคนเหลือแล้วแล้วก็การอัปเดตใหม่เนี่ยก็จะมีเป็นหน้ากากอะไรไม่รู้นะเป็นสีฟ้าๆไม่รู้ว่าเขาใช้ อะไรนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีนะครับที่เราใช้ดมอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็จะมีเป็นบัตรเป็นบัตรเขาเรียกว่าเป็นตู้ซื้อของพกพานะครับผมเราสามารถกดใช้เวลาไหนก็ได้นะครับผมโอเคครับดักดูเชิงแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้คนเหลือ3แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันซัดกันก่อนนะแล้วเราก็จะไปแจมเป็นตัวสุดท้ายนะครับเนี่ยไอหน้ากากสีฟ้านะครับเวลาเราสูบดมเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์สีฟ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยมันช่วยไว้ทำอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นแบบ เร่ง speed ไงสูบครั้งเดียวคือเต็มแต่มันไม่ใช่นะทุกคนมันเป็นอะไรไม่รู้นะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับนี่ก็จะเป็นบัตรซื้อของออนไลน์นะครับผม มันประมาณแบบอารมณ์บัตรเครดิตอะไรประมาณนี้นะก็คือเราสามารถที่จะซื้อของ โดยที่ไม่มีตู้ได้นะครับก็มีอัปเดตเข้ามาค่อนข้างดีนะครับผมก็อีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นที่เก็บเหรียญนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้เหรียญเยอะมากขึ้นแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมไม่ชอบนะก็คือ patch นี้มันจะเป็นการ เอาเป็นเขาเรียกว่าเก็บเสียงออกจากตู้ซื้อของนะครับปกติมันจะมี ในตู้ซื้อของแต่ว่า patch นี้ไม่มีนะครับก็คือต้องหาเก็บตาม map อย่างเดียวนะครับมันก็เป็นข้อดีสำหรับบางคนแต่อาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคนข้อดีคือเราสามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับข้อเสียก็คือมันหาซื้อยากมันต้องเก็บตามแผนที่นะครับเวลาเราจะใช้เนี่ยมันจะหายากนิดหนึ่งนะครับมันก็ดีแหละบางคนก็อาจจะแบบซื้อตามตู้แล้วคนใส่เก็บเสียงกันหมดเล่นยากขึ้นก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็มีการอัปเดตใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยเหลือ2ตัวนี่หว่าทุกคนเหลือผมแล้วก็มันอีก1ตัว มันซัดกันตั้งแต่ตอนไหนวะไม่ยอมโผล่นะทุกคน เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงวิ่งมาแล้วมันน่าจะไปเก็บ airdrop เฮ้ยหรือว่ามันเห็นเราแล้ววะเฮ้ยมันเห็นเราเนี่ยว่ะทุกคน มาดิ มันเห็นเราแล้วนะทุกคน ตอนนี้ครับเรากดใช้โดรนเลยครับ รอครับรอโดรน บึ้มโอเค โดรนเข้าสกัดแล้วนะครับแต่ว่าเราเข้าไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเหลี่ยมเราไม่ได้นะครับเราอยู่สูงกว่าเราสามารถโดนสอยได้แบบสบายๆเลย โอเคครับปาดซ้ายมาจังหวะนี้โอ้ยผมก็โดนว่ะ แต่ว่าเล็กน้อยครับไม่เป็นไรมาก ไอวอ6ลูกครับ ปาดมา มาดิ เฮ้ยอยู่ไหนวะ โผล่มาดิ ช่วยโผล่ไหมไม่ยอมโผล่งั้นก็เอาระเบิดไปกิน นี่ผมบอกเลยว่าตอนนี้มันโดนบีบนะตอนนี้เราได้เปรียบแล้ว วงบีบมาหาเรา รอครับรอเอ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงทะลุไอวอ อุ้ยอุ้ย ไม่ได้ละจังหวะนี้ เปลี่ยนแผนครับอยู่ติดขอบไอวอไว้ มาดิ อุ้ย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 มันยิงทะลุไอวอได้ว่ะทุกคน ชิบหายแล้วไง โอเคโคโน่ป้องกันไว้ก่อนครับเผื่อมันโยนระเบิดมา บินขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เราเหลือไอวอลเพียงแค่2ลูกนะเราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะทุกคน มา จังหวะนี้กดหัวเรียบร้อยครับผมหัวแตก motherfucker 10 kill ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo skill ในวันนี้นะครับผมก็ลองเอาไปเล่นกันดูบอกเลยว่าโกงมากๆเลยนะครับผมถ้าใครเล่นเป็นบอกเลยว่าเหลี่ยมจัดนะครับทุกคนเป็น skill ที่เหมาะสำหรับการเข้าชาร์จมากๆเลยนะครับแล้วก็มี การ save เวลาเราตายด้วยนะโอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม Let's go.